เอาไม้กับเอาไม้กับตัน เอาตันที่ใหญ่กว่าพับ อง
อีกกระตางรับมานำพี่น้อง เพื่อสิถามทั้งหน้าไลฟ์ก่อนเดี๋ยวมาหาหน้าสะอ่อน เป็นแหงกำลังกองแกงหัวห้องเบเบ้ ว่าพี่น้องกำลังในเครื่องทาง แนวเห็นเทียงสะอ่อนละสอนเลยกำลังน่ะ สตางค์นำน่ะ งัวดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยแถวนี้ก็จะกับได้กาหมดแล้ว ได้กาอะไรหมดแล้วพี่น้องแต่ว่าให้หน้านะ สู้สู้ต้องสีแรงบ่เขาจะว่าเปลี่ยนทรงพ้นบ่พี่น้องแต่ทรงพ้นนะมันคือ มันฝนตกแล้วก็มันก็แรง แล้วมันก็น้ำท่วมบ่แบบนี้บ่บ่เข้าใจคือกัน แรงก็คือแรงฝนก็คือฝนบ่ จะหากใส่พลังงานค้าพี่น้องหลังจากยุดสี่มือจากสิเป็นใดเด้ ฝนออกมา เลี้ยงงัวอยู่พุ่น พี่น้อง ขณะนี้การเลี้ยงงัวดินอยู่พุ่น เลี้ยงงัวลุงสีทา งัวดินอยู่ทางนั้นเดี๋ยวสิเอาออกผูกเนาะ เลี้ยงงัวเลยพี่น้องวันนี้ เป็นเด็กบ้านบ้านแค่เด็กเลี้ยงงัว งัวก็มีแต่โตหุ่นดีๆคือจะคอ ไม่ไงเอ็นปะทู เด้ กาน่าสะอ่อนป้าใส่เสือกฟางแห้งง่าวที่เสือกฟาง ปันทองมาหอดก่อนอีกเนาะสบายเนาะ ขี่รถได้เหรอ สบายดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียินดีต้อนรับค่ะสู่สอง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดที่นี่เป็น อี พี สองเด้อพี่น้องอยู่หน้าเสาอ่อนตอนนี้เนาะ มาเลี้ยงงัวเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงงัว <laughs> พี่น้อง มาเลี้ยงงัวอยู่หน้าเสาอ่อนเนาะแล้วสิเอางัวออกภู แต่กะสิเบิ่งงัวอยู่นี่แหละพี่น้อง เลี้ยงงัวเนาะเพราะว่ายามนี้ก็จะให้เลี้ยงแล้วก็จะได้กาหลายแล้วเนาะ อยู่เมื่อหน้า อี พี สองเด้อพี่น้อง หลังจากอัปเดตกาแล้วเนาะ เอางัว เอางัวเอางัว เออ แล้วที่นี่
ไปทางหุ่นน้ำผมว่าน่ะ ลายเลยน่ะ เมื่อแหละ
เก่าโตมันบ่เก่าลูกทีบ่
ชม ตาบดน้อย อาบุญ ห่อน เออ เออ หัวใจ อืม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  อืม ลูกเอ้ยสม อ้า ห่อนนะ ตอนนี้ก็หัวกำลังงางมาเนาะ หัวกำลังงางมา สตาง กัปตันพอไหมกับพอไหมกัปตัน
กัปตันน่ะยายเจ้าเขามันแล้วของ
กัปตันที่ใหญ่กว่าพามันแล้วเนาะ กัปตันอเมริกา แก้วตาอ่อนลอยตาเกยสม จุ๊บแป๊ะสีหัวผูกเนาะ ตอนนี้กำลังสีหัวผูก อมเบ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
กับแม่ใหญ่เอ็นพัดคู่ สรุปโค ไปไปไป แม่ใหญ่เอ็น
ตอนนี้มืดปะ เท้า เกิดเกิดประมาณรุ่นเดียวผมไม่เท่าแม่น เกิดก่อนอีก อี รุ่นเดียว สิบสองสิบสามเลยเว้ยนะ รุ่นเดียวผมว่า เสียผมเองอีเท่านี่ อืมอืม อืม
แม่ยายเอ็นปลาทูแม่แม่คอกแม่แรงเกิดก้อนปันทอง เชื่อบ่ฮะ
สี่ห้าเดือนนี่ลื่นกะ
มือกล่องนะสิรอดที่มือกล่อง เอามาเป็นไรหัวเลยหัวโอ้เนี่ยเล่นเล่นเล่น
โอ้ โอ้ แลน
กะเสาอ่อนพี่น้องในกวางหัว หัวดินยังปุ๊ กะกำลังแตกหนอของแม่อ่อนเสียฟากไว้ให้อันเดียวพี่น้อง ห้องเดียวยังสองอัน เดี๋ยวตะกะเพิ่นกับซ้ำตาคือกันว่าอันเด ทางนี้ อีกสองตาหน่อย อยู่หน้าสะอ่อนแอนอรซอน อันนี้หานเพื่องดีเนาะ มาขอปลุกน้ำเพลิน เวลามาเลี้ยงงัว เป็นบรรยากาศหวยหน้าวังพังแดงนะพี่น้องนะเอิ้นว่าวังพังแดง แค่หวยหน้าสะอ่อนยังว่าไก่พันทาง หน้าดิมใกล้ไก่
แห้งคุดแห้งออกเลยมันดินมันพุยขึ้นมาเด้
กำไว้นึกว่าค่ะเออ
มีเรื่องให้เสียดายแล้วไหม
กำไว้ในพี่น้องโยเสียดาย มันอืดได้พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกหน่อไม้มันก็บ่ปงเนาะ
จริงด้วย
นะ
มันทอดตัวสายหลานใหม่อยู่ แม่ปลา
เดี๋ยวก็เจ้าเฮ็ดเพียงในโคตรน่ะเนาะ
จากหน่อไม้พี่น้อง แต่คิดตอนน้าตอนบาง
หน่อไม้ก็แข็งเลยเนาะ
ลูกปาดออกกัน โอ้ย
โอ้ยมีแห้งเลย
มันนี่เย็นเลย หน่อไม้ก็จากซี่แข็งๆเลยค่ะ จักเอาเนาะ ขันหน่อไม้หน่อไม้ไรนะเขาทุบเอาเนาะ ผู้ฝดขากแห้งเลยมันล่มว่ามันพัดไปทางนั้นหมด
ขอเลยไก่
<laughs> เอาไปคือพี่บาอะไร พี่น้องปันหอกกำลังสิไปเอางอนมากินน้ำห้ามแดงไปแล้วพวกเราอีแม่ผม อ้าว โอ้ยเห็นแต่หางกระดูก เล่นไว้ฮาว พวกกตาลสีกกงาน เออ บือ บือ เบ ฮะ จุงลองกินเหรอฮะ
ขอเลยไก่
จุงลงไปกินโลด
ขอเลยไก่
ปล่อยแล้วฮะ ลงกินน้ำพี่น้องหิวน้ำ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 มาตำลังอีก
เร็วเร็วเร็ว
อย่าฮะ
อ้าวอ้าว ไอ้โต๊ะมาเร็ว
เฮ้ยตกได้ ห้ามปล่อยให้มันลงกินเอง ต้องไปกินละคำแพง ไทยเรียกจะจะทาน
เร่งเร่งโดดลงเด้อ
ห้ามอย่าเฮ็ด
เดี๋ยวเบิ่งปีนขึ้นมาน่ะเดี๋ยวเบิ่ง
แม่นว่ะ
เออ
ปิงไม่ถีจับงัวมันเป็นขั้ว
เออ
อันนี้คือนาสะอ่อนนะพี่น้องวังพังแดง
ขวาย ปิงเต็มเลย ปิงเต็มเลย เลี้ยงปิงแล้วสาเลี้ยงปิง
โอ้โอ้น้องมี
น้อง น้องเลยกูมู
มันในแม่มันหิวนะแม่
เลี้ยงปิง
อีแดงว่ามาบ่
แต่เบิ้งแต่เบิ้งปิงอ่ะ แต่เบิ้งเต็นน่ะอุ้ย
ห้ามอย่าเฮ็ด
อันตรายปิงเดี๋ยวนี้คือไปจับหัวปิง
ขาปลามันพี่น้อง
บอกเป็นยังคือไปจับหัวปิง
โยหนังงอนหมื่น
จับมาได้ เธอบอกว่าเล่นระบำบำ
อ้าวแม่อีกตัวหนึ่งเด้อ ได้ลงมาแหละ แม่แม่แม่เรียกกันแม่ อีกสองตัว
ไม่ชอบทะเลนปรำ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 
ลงมาแม่แดง
เพมีไม่รวยไม่ตองมีแต่คุยตองตัว
อย่าปากฮะ
จะนอนนอนนอนน
เดงว่าดีพี่น้องจักโตไหมงัวฮะ
เก้าตัว
เกาโตเลยพี่น้อง
หกสามยาวแค่แบบเก้าสิบ
หางมีแต่โตหุ่นดีๆคือผู้เจ้า แม่งัวเจ้าคือผู้เจ้าฮะ
หัวก็หุ่นดีแล้วพี่น้องเลี้ยงงามได้
อะไรไก่
ฮึอ่ะอ่ะ
บ่เอา
เห็นไหมตอนนี้กำลังว่าไปผูก มา ชายบอกครับก็เต้นบัมบัม ผูกเอาผูกเอา ปวด
วังพังแดง น้ำบ่บ่อยบกแล้วพี่น้องแต่ละปี เป็นวังใหญ่เนาะ ท้ายได้จะถึงจะท้าย อ้อมหอบด้วยแคมแต่เป็นต้นเตย เตยที่สามารถตำสาดได้พี่น้อง มันมีน้ำเนาะมีพื้นมีเตยตำสาด นาสะอ่อนแอนอรซอน เข้มหวย เข้มหวย พี่น้องยองยานางเนี่ยเป็นสีเขียวเหรอยองคือแบบซักผ้าเลยนะ เขียวพอหรือยังมันยังเหลือ พอหรือยัง พอแล้วเนาะ ขี่มือลงมาแล้ว
พี่ไม่มีรวยลุยตอง
ขี้มือแห้งนัวพี่น้อง
บ่ต้องใส่ไอ้เกลือว่ะกับปลาแดกว่ะพี่น้อง
มีแต่นี่เป็นเตอร์ เราแล้วนับกันมา
พี่น้องหลังจากยองยานางแล้วก็สินี่ นี่เนาะยานางเฮาอุ้ยเขียวแหละ ไหวได้ขวมนี่เซ็ตเลย สีใส่กระเบือเขาเบือคือเขาเหนียวนี่ห้าวเซเนาะคล้ายๆมาเขาเลยเนาะ แล้วก็ท้องน้ำเทียม ก็สิตำเนาะใส่หมกพริก ใส่ซ้ำอายุคนถือก่อน
ใส่ล้อให้บ่โอ้แน่
แล้วใส่แล้ว
พี่ บ่ใส่เลย
เออแล้วใส่แล้ว นี่ ตำ ตำพริกดิบแล้วสิแซ่บพี่น้อง พี่น้อง
ใส่หมดเนาะ
โอ้ยน้ำมันขึ้นมาเสียเนาะพี่น้อง
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง แคมหวยแคมห้อง ถือกอยู่บ่พี่น้อง
แล้ว แตงโซมัส แม่ไว้ได้บัดนี้บ่ฮู้เด้อเนาะ
เออ
อุ้ยคือบดแหละ
โอ้ยภาษาเนี่ยอันเป็นการท่องเป็นภาษาแล้วพี่น้อง
นู่นู่นู่ไว้บอกภาษาอังกฤษเป็นซะสิ
แต่แต่หัวหนูหัวไข่
หัวโนเย็ดโนโอเคหัวไข่ ฮะไปบนนู่นหลังหมอแล้วไปชิมดูไปจุ๊บให้เขา
บ่มันบ่จืดแล้วน่ะไป
จุ๊บให้เขาว่า จุ๊บให้เขาก่อน มาจืดนะคะเนี่ยแสบ เด้อเดี๋ยวมาดูกันเด้อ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 พี่น้อง เฮียลงนี่บ่ได้กิน อ้ำอ่อนเนี่ย
ก้อยได้ไก่
โอ้ย
ขอไก่ขอมาเพียงไก่
เด้อมาดูเด้อ
ขอไก่น้ำเอฟซี
ห้ามยกตัวมา ยกตัวมาล่ะเออยกโคกมาได้
หามยุกดียุกดี
รักษาทางชีวิต รักษาทางชีวิตเด้อ
เออใหายมือเอาหมดแล้วแหละ
อย่านั่งจนเขาเบื่อแล้ว รักษาทางชีวิต มันเป็นมาหอนแท้ เฮ็ดเค็มเอามานะ
แกงหน่อไม้
เฮ็ดเค็มกับอันนั้นน่ะ ปอกปลาแดกแฝงหัวหัน น้องดินใส่ข้าวเบื่อเนี่ย
ยามนางคืออยากแดงเนาะ
นี่นะพี่น้องผสมข้าวเบื่อเรียบร้อยแล้วกับพริก นี่ อืม โอ้ โอ้โนโน่เนาะเดี๋ยวหน้าคือแดงว่ะ ชี้แดงแดงจังหน่อย
ยานางเก่ามันแดง
มันบอกเคี้ยวเนาะ นี่เนาะ เฮ็ดเค็มลงไป
เฮ็ดเค็มลงไปรั่วๆจ้า
พริกล้อสับดิ
คือจะอันนี้เนาะเฮ็ดเข็ม ลวกแล้วบอกเฮ็ดเข็ม
บ่เฮ็ดเค็มอยากอันนี้
จะมาหอดได้
แกงหน่อไม้กันเด้อ
โอ้ลุงที่ท่าเอางัวไปกินน้ำเลย
ป้าพดแล้วบ่ อุ้ยเริ่มพดแล้ว ความเล็กแน่นายแล้วโอ้พี่น้อง ตาเสียอยู่
เนี่ยเด้ออย่าเมื่อน้ำงัวเนี่ยจอนนะลูก
อันนี้น้องมาโต๊ะก่อน
จองหนึ่งพอดี
เครื่องจองแม่จะว่า จะว่าเอาร้ายเลยกว่า เครื่องจองเลย
กินร้ายแบบนัวร้ายเนาะพี่น้อง บ่กินไปแห้งบ่นัว
ปลาแดก นี่ปูน้ำดา ปลาแดกปูน้ำเลยนะ
หามไปไหมหามอย่ามันแลน้ำงัวเนี่ยจอน
ชิมแล้วกันได้บัดนึง พูดพี่หมอน
ไหลมาเนี่ยเด้องัวหน่อยไปน้ำน่ะ งัวเจ้ามันมุดน้ำบ้านขั้วลงไป เป็นไงเดี๋ยว
ฮะ
แซ่บแล้วจ้าอ่ะ
ได้
ปลา หดอ้วกอ้วกเลยพี่น้องนะโอ้ อืมก็
แล้ว
บาทชุดถ่ายพี่น้องเนี่ย ที่เด็ดเลยนะบ่ใส่บ่ได้ ผักสะอมสะคะ สะอมสะคะจบข่าวพี่น้อง ของพริกล้อก็มี
หอนก็พอหอนนี่
อืม ฮ้อนกับฮ้อนเด้อ ป้าดไปบอกกินเลยยากยากเลย บอกกินเลยยากยากพี่น้องงง
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาสุขูสุคน
แกจะติดสะดุ้งอยู่หัว อุ้ย เสื้อคันนี้ เสื้อคันนี้แม่เคยบอก ลูกโดดลูกเดดไปกลับไปเด้อ นี่ ได้ เดี๋ยวพี่น้อง พี่น้องเมนู
มันมีแห้ง
แกงหน่อไม้เลยค่ะปลากระป๋องโลซากับมะกะทิน แกงหน่อไม้ บอกโอ้เพิ่นถือเกลือมาแกงหน่อไม้
แซ่บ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 มาเด้อพี่น้องเด้อ
พอซะ พอเศร้าอ่อนแอน
กินข้าวกันเด้อกินข้าวเที่ยงหน้าคือเก่าหมองเก่า
เอาบ่วงขนาดว่าเสียขึ้นมา
โอ้ยบวงขึ้นได้ลายน่ะ
โอ้มันอยู่ผลหนึ่ง
บอมันมีลายมันกิน
น้อยมือมือสามครั้งแล้วมัน บ่
มา
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไม่แล้ว
เอาลักแล้ววัน
ไม่ได้พี่น้องกินข้าวเด้อ
ปานท้องว่าลักหน่อไม้บัดนี้
รักทั้งสิไปบอกเราอยู่รักกับเที่ยงแล้วคุณแล้วจังบอก กินแล้วจังบอกใช่ไหม
โอ้ยหาหรือไม่เพราะว่าได้หรือไม่ ห่างๆมา หรือไม่ดีนี่ไปเชื่องไปขุดไว้ทมไว้ขุดเอาเลยเนี่ยทุกคน มาไหม
มามือกล่องก็เสียง
เออ
อ๋อล้างไปแบบนั้น
ว่าไปไปตกเพียงเว้นอีกแล้ว
เอาตอนไหน
มือกล่องตกเสียง
ตอนนี้ขวาไปงัวอยู่
อืมไม่อ่อนแซ่บ
อืม
มันอ่อนอ่ะ ลูกโดดนะคะ
อืม
แต่มาพี่มือยืนเท้า นะ
แกงเท่านั้นเอาขึ้นแข็งเลย
มันไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
ฮะ
เสียดาย
ได้หรอ
แข้งเก่าบ่เสียดายมันนะ
เสียดายเสียดายเสียดาย
ก่อน
มกระทิน
โอ้ยฮะ
อือกินคืออย่างนี้
กินหน่อยมันใหญ่ไปบ่กินรีบบ่จ้ะน่ะ ฮะ
โอ้ปานนี่กินละ
โอ้ย
ลูกชี้วันนี้กิน
เบื่อแกงหน่อไม้คักแน่เนาะ อยู่อันอันนั้นก็จะอังอยากแต่แกงหน่อไม้
ยืม ยืมยังขี้ใหญ่อยู่เขาติดมืออยู่เนาะ
แหมเขาดิ้นมือเขาอย่างนี้
ว่านี่ ว่านี่ก็มึงขายหาทงวัน
อ่า คือ
น่ะ
เขาเสีย
ว่าขายคือว่าขายให้เนี่ย
หายเสีย
เด้หาช่วงนี่
โอ้ยเดี๋ยวมาหาได้หาเอากระดอกกระเดะ
เฮ้ย เรื่องบ่เห็นในบนพ้นพี่
เขาดิ้นมือยังถึงไงอยู่
มันบอก
ไว้อันนี้นะก่อนนะนี่
วางได้ ก้อย จุข่อยเบยขาวก่อนนั่น
คือเห็นสอยเห็นซับเอาอยู่
หาแต่แถวนี่อีป่องก็หา
แซ่บอยู่บ่
อืมแซ่บแซ่บเอ้ยหน่อย
ห้าไก่
ได้เออ
แซ่บแซ่บ แกงใหม่ใส่จุจี บ่มีจุจีซะ
จุจี จุจียังอยู่ในครัวอยู่เลย ไม่เรื่องจมห้าจุจีเยอะเหรอลืมคุด
กินแล้วเจ้ายึดตีเราว่าโอ้ยอย่าเดิน
ปันทองแซ่บอยู่บ่ เลี้ยงงอน
มันก็โต๊ะอย่าตายเบิด ของ
อืมถ้าไก่ยินจากปากว่าแซ่บทั้งแค่แซ่บเลยจ้ะ
อืมแซ่บ
มันหมดเด้อ
เอาวะ
เพราะนั้นเกือบเต็มหม้อสามคนมัดกิน
เมืองห้ามหาอันดะ เมืองห้ามขำเมื่อก่อน
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องตอนนี้หลังจากที่กินเขาแล้วเนาะแกงหน่อไม้มาเบิ่งงัวเลี้ยงงัวอยู่นะเป็นเด็กเลี้ยงงัวเลยพี่น้องแกงหน่อไม้ไผ่หน่อไม้ไผ่ปลาเนาะกินมาสิเมื่อก่อนกับพญาปันทองมันยังเลี้ยง ถามเมื่อแรงเลยปันทองออกมาเอาแม่เอาหัวโค้เมื่อสากให้พอ แต่ก็ให้แม่มามาเอาแม่เนาะพี่น้องใครจะขี่รถมาได้เนาะชอบพี่นี่ก็ฝากไว้สนิทด้วยพี่น้องทำมากับฝากกดไลค์ก็แชร์กำลังใจให้ดีไม่เด้อเนาะขอมาขอบใจทุกคนเป็นกำลังใจให้ดีไปฟังไหม ฮะ